ขอเจริญพรเคยรู้สึกไหมว่าในที่ทำงาน บางครั้งเราทำงานเพียงลำพัง เป็นไปได้ไหมว่าเราไม่เอากับใคร หรือว่าใครเขาไม่เอากับเรา นี่พูดภาษาบ้านๆเราเข้ากับใครเขาไม่ได้เลย หรือว่า ใครใครเขาเข้ากับเราไม่ได้เลย ก็ต้องดูต้นทาง ว่าเมื่อเราไม่เอากับใครบางทีใครเขาก็ไม่เอากับเรา แต่บางทีก็ขอให้พิจารณาโดยหลักธรรมเถอะว่า ถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยดีแล้วถูกแล้ว ถูกโดยหลักของทั้งพระธรรมวินัยถูกทั้งโดยหลักของกฎหมายบ้านเมืองหลักศีลธรรมจรรยาที่ดีแต่ไม่มีใครร่วมเดินทางกับเราพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสอยู่เสมอว่าหากหาเพื่อนร่วมทางโดยสายธรรมที่ดีไม่ได้ ก็พึงเดินไปเพียงลำพังเถิดจะเป็นการปลอดภัยกว่า ซึ่งก็เป็นความชัดเจนว่าถ้าหากว่าเราทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้องโดยมีหลักมาตรฐานวัดแล้ว แล้ว ไม่มีใครร่วมเดินกับเราก็ไม่เป็นไรเราก็ทำเพียงลำพังเดินเพียงลำพัง แต่ถ้าหากว่าบางอย่างที่เราคิดว่ามันดีมันใช่แต่มันใช่เฉพาะเรา และคนอื่นเขาไม่เอากับเราด้วย ก็ต้องยอมขัดใจตัวเองด้วยการเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่แล้วท่านมันไม่ใช่ แล้วก็ต้องดึงตัวเองกลับมาเข้าเดินทางหลัก ทางหลักก็คือทางที่ถูกต้องตามศีลธรรมกฎหมายบ้านเมือง และ ตรงนี้เองก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่คนอื่นเขาก็คงจะยินดีที่ร่วมเดินทางกับเราแต่ถ้าหากว่าคนที่ไม่ดีเราก็ไม่จำเป็นต้องตามใครทำเพียงลำพังก็ได้ อาตมามีมิตรสหายที่ดีมากมายธรรมะวันนี้ถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเจริญพร